ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูคือเด็กหญิงทองคำขาว มีใครจำหนูได้บ้างไหมคะ หนูคือเด็กหญิงโปสีแดง อืม วันนี้หนูออกมาเดินเล่นค่ะ หนูน่ารักไหมคะ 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 มีใครเห็นว่าหนูน่ารักไหมคะ อืมมีเสียงนกด้วย หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ หนูน่ารักตรงไหน เอาปากกามาวงนะคะ หนูสวยตรงไหน เอาปากกามาวงนะคะ ใช่ไหมลูกอืม ใช่ไหมคะ อืม อืม เนี่ย หนูคือเด็กหญิงทองคำขาว เอฟ ซี เห็นว่าหนูน่ารักไหมคะ เอฟ ซี หนูน่ารักไหมคะ น่ารักไหมลูก เด็กหญิงทองคำขาวมารายงานตัวครับผม เด็กหญิงทองคำขาวมารายงานค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม อืม อืม